สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี่ก็เป็นการที่จะมาบอกว่าเกมที่ผมให้ไปนี่คือเกม The Sims สาม University Life ใช่ไหมฮะที่ผมให้ไปแล้วมีคนบอกว่าติดตั้งไม่ได้บ้างไฟล์เสียบ้างแต่จริงไม่เสียครับ ก็ <coughs> แน่ที่เห็นนะครับว่ามันลงเล่นได้จริงครับ บิตก็แรงครับวิ่งหนึ่งเมกที่คนบิตที่บอกว่าบิตโหลดนานมากก็ต้องนานเลยครับเพราะไฟล์มันใหญ่นะครับ ก็เลยก็มาชี้แจงกันว่า เกมที่ผมให้ไปคือเล่นได้ทุกเกมครับไม่ต้องมาอะไรมากแล้วก็ นี่ผมก็ทำการแก้ไขโปรแกรมอัดเกมได้เรียบร้อยแล้วก็ จะมา cast กันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถ้ามีสอนเกมก็จะมาสอนนะครับ คนที่รอคอยก็สักพักหนึ่งนะ เพราะตอนนี้หาเกมที่โดนใจไม่ได้เกม อันนี้ทีมอัดก็จะมา cast เกม The Sims สามเนี่ยนะครับ มาเริ่มต้นชีวิตใหม่ผมก็เล่นได้สอง สองคนแล้วล่ะเป็นพ่อมดคนหนึ่งกับหมาป่าคนหนึ่ง ตอนนี้หมาป่าก็ทำงานอยู่กับ นักธุรกิจแล้วก็ พ่อมดตายไปแล้วได้ห้าดาวด้วยความดัง เจ๋งปะล่ะ ถ้าใครแบบอยากเล่นเป็นดาราในเกมนี้มีชื่อเสียงก็ต้องเล่นเป็นพ่อมด เพราะว่ามันขี้โกงครับมันใช้เวทมนต์เสกให้มนตาอะไรอะ นั่นแหละอันนี้ก็มาสร้างครอบครัวใหม่กันเลยครับ บ้านในเมืองที่ผมจะเล่นนะ วันนี้ผมจะเล่นผมจะรับผมจะเล่นเป็นแวมไพร์ แวมไพร์ การสร้างบ้านรอบนี้จะสร้างเป็นบ้านใต้ดินนะครับ ผมจะ cast แค่ ยี่สิบห้านาทีไม่เกินจากนี้ นะครับผม นี่ดีกว่า โอเค ในเมืองนะ ตอนโหลดช่วงนี้ก็จะนานมากนะครับไม่ต้องสงสัยว่าเกมมันเสียหรือเปล่าหรือโหลดค้างหรือเปล่าไม่ค้างครับไม่เสียครับ ใช้ได้ชัวร์ครับเพราะผมเคยลองแล้วก็มอดภาษาไทยใช้ได้จริงครับคือจะเป็นบางส่วนที่ผมบอกว่ามันจะ แปลไม่ได้ นะครับก็ หาได้แค่นี้นะครับให้พวกคุณเล่นได้ครับเพราะได้เห็นหลายๆเว็บมัน มันเล่นไม่ได้ครับเลยผมก็พยายามไปหามาก็เล่นได้เนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ขอบคุณคนที่ subscribe ผมด้วยนะสองคนเป็นทำให้มีกำลังใจว่าเออยังมีคนสนใจเราอะไรเงี้ยถึงจะเป็นจำนวนที่น้อยหรืออะไรก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับ ถ้าใครอยากได้เกมก็เข้าไปดูใน channel ผมก็ได้นะว่าโพสต์ไว้ให้แล้ว ทางนี้ แล้วก็ใครอยากได้เกมอะไรก็บอกมานะครับไม่รู้ว่าอะไรจัดมาเลยอยากได้เกมอะไรบอกมาเดี๋ยวไปหามาให้ได้